ทุกคนคะวันนี้นะคะฟอร์ดจะมารีวิวเครื่องสำอางในแบรนด์ฉัตรทั้งหมดทุกตัวที่มีเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้สปอนนะ แต่ว่าใช้เองซื้อเองแล้วก็ซื้อจริงเสียเงินมาจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดีจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มกันที่สิ่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นรองพื้นนะคะ ทุกคนเป็นครีมรองพื้นนะคะ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าดีนะแต่ว่าเนี่ยก็ลองใช้ไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีจริงๆ แล้วก็เนี่ยคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ย้ำอีกรอบนะ ซื้อเองจริงๆนะ แต่ว่าสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่าน้องค่อนข้างที่จะ full coverage อยู่นะ ปกปิดสูงสำหรับฉันนะ ข้างนี้ฉันจะใช้นิ้วเกลี่ย แต่ว่าอีกข้างหนึ่งนะ ฉันจะใช้ฟองน้ำเกลี่ย แต่ว่านะสำหรับที่ใช้มาก็ยังรู้สึกว่า ค่อนข้างดี ดีเลยแหละ เออ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าราคาสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ให้ดูข้างที่ใช้นิ้วเกลี่ยกับข้างที่ใช้ฟองน้ำเกลี่ย ข้างที่ใช้นิ้วเกลี่ยเนี่ยทุกคนมันจะมีความเป็นผิวมากกว่าเนาะ แล้วแต่ว่าข้างที่ใช้ฟองน้ำเนี่ยจะดูแบบตึบมากกว่านิดนึง แต่ว่าสำหรับเราเราชอบใช้ฟองน้ำนะ ให้ดูเนื้อเนี่ย แล้วเนื้อเขาก็จะเป็น feel ที่แบบว่า ฉันชอบหัวเขามากเลยอะที่มันแบบเป็นหัวเล็กๆแบบเนี้ย เออ เพราะว่ามันได้ปริมาณรองพื้นออกมาที่พอดี แต่แกเชื่อไหมว่าตอนที่ฉันซื้อมาตอนแรกฉันแอบตกใจ เพราะว่า หัวมันเล็กใช่ไหม แล้วเราก็ชินกับรองพื้นที่แบบ เออ เป็นแบบจุ่มปั๊ม หรือไม่ก็แบบว่าเทลงแบบช็อตใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเสร็จปุ๊บฉันก็เลยว่า อ๋อ เพราะว่าแบบรองพื้นเขาเนี่ยมันใช้นิดเดียวเนาะ ปั๊มสองปั๊มอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไม่ใช่ปั๊มสองปั๊มดิ มันต้องเรียกว่าอะไรวะ ก็ประมาณบีบหนึ่งสองบีบ <laughs> ประมาณบีบหนึ่งสองบีบแหละ ไม่รู้พูดไม่ถูกโว้ย เออ สรุปนะรองพื้นนะฉันให้คะแนนประมาณ8 8เต็ม10สำหรับฉันนะ8เต็ม10ต่อไป จริงๆอ่ะมีคอนซีลเลอร์ด้วยแต่ว่าหาไม่เจอซื้อคอนซีลเลอร์มาด้วยแล้วชอบจริงๆคอนซีลเลอร์เนี่ยใช้จนหมด ต่อไปเป็น contour แล้วกัน contour ที่เรามีของน้องฉัตรนะคะ มีอยู่2แท่งซึ่งเป็นสีเดียวกันหมดเลยเพราะซื้อมาผิด จริงๆนะ <laughs> แล้วทีนี้จะแก้เกมด้วยอะไรรู้ป่ะเล่าให้ฟัง จะแก้เกมด้วยการที่จะซื้อ contour อีกสีหนึ่งที่เป็นสีเบอร์01ใช่ปะที่มันจะอ่อนกว่านี้นิดนึง และกูก็ไปหยิบเบอร์01มาจริงๆแต่แม่งไม่ใช่ contour มันคือที่ปัดแก้ม มันคือ blush ฮัลโหลน้องฟอร์ด <laughs> สรุปฉันก็จะไม่มีวาสนาได้ใช้สีนั้นหรอกแต่ว่าวันนี้มาพูดถึง contour ก่อน contour เนี่ย ชอบเลยเอาตรงๆนะชอบเลยแล้วก็เป็นสีที่เหมาะกับสีผิวจริงๆอันนี้ไม่อวยอันนี้พูดตรงๆเพราะว่าใช้เงินซื้อเองเหมือนกัน เนี่ยเวลาเราใช้ contour เราใช้ไปอย่างนี้ใช่ป่ะคือเรารู้สึกว่าสีผิวเนี่ยสี contour กับสีผิวเราอ่ะมันเป็นสีที่แบบ มันอยู่ ในความพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเข้ากับสีผิวคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ผิวขาวอะนะคะเป็นคนที่ ผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยจะเหมาะมากๆแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าเคยไปแต่งหน้าอุ๊ยเคยไปแต่งหน้านายแบบคนนึงเนาะตอนนั้นเนาะคือแบบเราทำงานในกองถ่ายใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันไม่มีเบอร์รองพื้นของเขาเขาเป็นคนผิวเข้มใช่ปะฉันใช้ contour สีนี้เลยสี dark brown นี่แหละ ในการที่ลง เป็นตัว foundation ให้เขาอะเนาะเป็น base ให้เขาอะไรเงี้ย ใช้แทนตัวรองพื้นแล้วซึ่งงานผิวออกมาสวยมากตอนนั้นแต่งหน้าฟีฟ่าถ้าจำไม่ผิดนะฟีฟ่าเป็นนายแบบคนหนึ่ง นี่ให้ดูใกล้ๆพอเราเกลี่ยมาอย่างนี้ใช่ปะตัวที่เป็นสี contour ใช่ปะมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แล้วซึ่งสำหรับฉันอะฉันชอบมากจริงๆฉันชอบมากแล้วยิ่งถ้ามีตัวที่เป็นแบบ ตัวสี bronzer ใช่ปะสีเบอร์ contour ที่มันเบอร์01ที่ฉันไม่ได้สักทีอะมันจะโคตรสวยเลยจริงๆต่อเลยอีกตัวหนึ่งไอตัวที่ซื้อมาผิดเนี่ยแหละ ไอตัว blush นี่แหละแล้วแกดูดิ สีเหมือนแบบเหมาะกับให้แม่ฉันใช้อ่ะ แต่ว่านะ ลองใช้แล้ว เนี่ยลองใช้แล้วสำหรับฉันอะมันไม่ได้เป็นสีเข้มขนาดนั้นแล้วฉันก็เลยรู้สึกว่ามันกำลังน่ารักฉันจะเกลี่ยให้ดู เนี่ย ให้ดูข้างที่เกลี่ยแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้เกลี่ยแล้วจะเทียบทำไมข้างที่เกลี่ยกับยังไม่ได้เกลี่ยวะไม่เข้าใจเนี่ยให้ดู <laughs> เห็นปะ มันจะมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเกลี่ยให้ดูอีกข้างหนึ่งก็ได้วะ มันจะเป็นสีที่แบบค่อนข้างน่ารักเลยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเกลี่ยแล้วแล้วเกลี่ยแล้วแล้ว <laughs> เกลี่ยแล้วแล้วพะนะ หยุดดิเกลี่ยเสร็จแล้วเธอพูดสรุปตัวนี้ก่อนนะฉันรู้สึกว่ามันน่ารักมากเบอร์01นะทุกคนที่เป็น blush แท่ง blush stick ของพี่น้องฉัตรอะนะแต่ว่าสำหรับฉันฉันให้คะแนนแค่6เพราะว่าฉันหยิบมาผิดฉันไม่ได้อยากได้สีนี้ไง ต่อไป สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยนะคะว่าแบบ อยากเห็นอันนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้คือแปรงของแบรนด์ฉัตรนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งแปรงของเราเนี่ยจริงๆแล้วเขามาด้วยกันอย่างนี้นะ อันนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ข้างในอันนี้ก็คือตอนแรกถ้าสมมติว่าเขามาเลยนะเขาก็จะมาแบบนี้ นี่นะเอาใหม่ตั้งแต่ต้น <laughs> ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อเขานะมันจะมาแบบนี้แล้วเราก็จะแกะแพ็กเกจออกมา เห็นปลาเก๋าเอ้ย กระเป๋าอยากจะเล่นมุก เออ เห็นกระเป๋าที่หน้าแบบว่า เออ ฉันรู้สึกว่ามันแพงมาก แพ็กเกจดูแพงมากจริงๆ ดูแบบเป็นไทยแบบ unique อะนึกออกปะเห็นกระเป๋าเขาแบบนี้นะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นการเปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวแปรงแต่จริงๆแล้วเขาอ่ะจะมีตัวที่ใส่แปรงมานะทุกคนที่เป็นเหมือนแบบที่ห่อแอปเปิลอ่ะ เคยเห็นปะแต่ว่าอันนี้เราใช้งานจริงนะทุกคนใช้ไปแล้ว เขาจะให้แปรงมาทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ทุกคนเนี่ย 1 2 3 4 5 6 เนี่ยค่ะ คือจริงๆแล้วอะแปรงเนี้ยเพิ่งใช้กับแป้งไป แล้วซึ่งรู้สึกว่าให้ดูขนแปรงใกล้ๆนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบดีพอสมควรเลยและเหมาะกับราคาจริงๆ เพราะว่าฉันเคยใช้แปรงของ Real Technique ใช่ปะราคาพอๆกันแต่นั้นเขาจะขายแยกแท่งใช่ไหมแต่ว่าขายเป็นเซตก็มีแต่ก็ราคาจะสูงกว่านี้ฉันรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงมากๆ แต่ว่าอันนี้จะมีความนุ่มกว่านะ จะให้ดูเลยว่าให้เทียบแปรงของ อันนี้เป็นพี่ฉัตรนะคะ อันนี้เป็นของ Real Technique นะคะ Real Technique อะวัสดุค่อนข้างทน แต่ว่าของพี่ฉัตรเนี่ยเรายังไม่รู้ เพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่วันเนาะ เออ เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะ อันนี้ให้ 9 เลยอะอันนี้เราให้คะแนน 9 คะแนน ถ้าเป็น Real Technique นะ แต่ของพี่ฉัตรอะแค่เห็นแพ็กเกจแล้วก็เรื่องขน แล้วก็ตอนซื้อมาแล้วเปิดออกมาแล้ว แล้วก็มีแพ็กเกจอะไรขนาดนี้เนี่ย เรื่องขนเนี่ยเราให้ชนะเลิศผมว่าตัวนี้เราจะให้คะแนนเต็ม 10 เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูว่าเราจะปัดกับ blush อย่างนี้ที่สีใกล้เคียงกับตัวนี้นะคะ นี่นะคะ คือมันจิ้ม pigment ขึ้นมาได้ค่อนข้างชัดเลยนะ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ คือมีความแบบจิ้มออกมาแล้วแบบมันได้สิ่งนั้นอะเออ เนี้ย blush เนี้ยไม่แพงด้วยนะ อันละประมาณไม่ถึง100มั้ง เราซื้อที่EVEANDBOY อะเออ แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่ง ตัวนี้เป็น bronzer ของ NARS นะคะทุกคน แล้วซึ่งตัวเนี้ยชอบใช้แต่ว่าจะลองใช้กับแปรงฟูๆตัวนี้ดูว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง อันนี้คือแตะเฉยๆนะ แกดูดิ แค่แตะนะ ฉันจะเคาะแล้วฉันจะแบบ นี่เห็นไหม เนี่ย แล้วฉันก็รู้สึกว่าเนี่ย แตะลงไปปึ้งปึ้งปึ้งชัดมาก pigment คือฉันรู้สึกว่าฉันชอบ เอาง่ายๆนะ สรุปเลยแล้วกัน แปรงเนี่ย ฉันให้10เต็ม10รองพื้นฉันให้8 contour ฉันก็ให้8เออ แต่ว่า contour สี dark brown ฉันให้10เท่านั้นแหละ เท่าที่ฉันมี แต่ก็จะบอกว่าใครอยากซื้อก็แนะนำให้ลงทุนเลิศ อันนี้ไม่อวย เพราะว่าซื้อเอง